โอ้ เฮฮาหลังฮ้าน เฮฮาในครัว เฮฮาหลังฮ้าน เฮฮาในครัว ป๊าด สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ป๋าอ้วนได้แกงบักอึ
ได้แกงบักอึไปกินข้าวครับผม
ครับผม
ฟักทอง
บักอึ บักอึ ฟักทอง ฟักทอง เฮฮาในครัว เฮฮาในครัวหลังฮ้าน ป๊าดโธ่ เอามาหยังคือหน้าบูดแท้นี่ คือหน้าบูดแท้ บ่ทันได้อิ่มติเล่นสงกรานต์น่ะ มื้อเช้า มื้ออื่นเช้าใหม่เนาะ มื้ออื่นเช้าเนาะ <laughs> เฮฮาหลังฮ้าน เฮฮาหลังเวที เฮฮาในครัว เฮฮาในครัว เฮฮาหลังฮ้าน เฮฮาหลังเวที ป๊าด ลอตเตอรี่ไหม ผู้ใดมีตัวดีบอกนะพี่น้องเอ้ย
ลูกค้า 10 ชุดใครก็ได้ โอเค บอม บอม บอม
ลอตเตอรี่แม่ยายปวง แม่ยายดอน กำลังไลฟ์สดอยู่นะ
อยู่ในโปรอยู่
ป๊าดโธ่
อยู่ในโปร
เอ้า เดินมาแป๊บเดียว
300
เดินมาแป๊บเดียวได้ในโปรเลย
ทับทิมกรอบชุดสามใบ
ป๊าด
จ่าย 400 เหลือ 200
ป๊าด มัน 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 แม่ทับทิมกรอบ โอ้ ครับ
บอม
ปาดโธ่ ปาดโธ่ คือแน่นอนแต่ว่า
ร้อยเอาไหมล่ะ
ปาดโธ่
ร้อยชอบตัวไหนชุดสามใบนะ
ปาด พี่น้ำว่าติ
เออ
ปาด สวัสดีครับพี่น้ำ กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีเลย ขออนุญาตไลฟ์สดพี่น้ำ
ชุด
พี่ทับทิมกรอบ
ชุดสามใบ
สวัสดีครับ ชุดสามใบ เออ มีตัวใดเด็ดๆเนาะ บัดนี้
ชุดสามใบได้จ่าย 200
ว่าซั่นต่อไป
จากที่ 400 จะได้จ่าย 300
โอ้
ก็จ่าย 200
ชุดสามใบจ่าย 200
เออ
แม่งบาทนี่ตัวใดเนาะข่อยเนาะ
เหลือเจ็ดชุดค่ะ ตอนนี้เหลือเจ็ดชุดนะคะ
ชุดสามใบจ่าย โอ้ นี่บ่ ตัวเทิงนี่บ่
แม่น จากทับทิมกรอบของขวัญปีใหม่ไทยค่ะ จากน้องทับทิมกรอบค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าว ย่างมาถึงจังหวะพอดีตัวนี้
เอา 78 ร้อย เอา 78 ไปไว้ในเร็ว
78 มันออกแล้วบ่แม่นบ่ใจ
โอ้ย หวยห้ามออกตัวเก่าสองสามซ้อนงวดซ้อนก็ยังมีเด้
แม่นบ่ ขอยคืออยากได้ตัวนี้แต่ว่า 512 ได้ไหม
นั่นดี พูน พูนชุดสามใบ
นี่บ่
เออ
เอาซั่น
เอา
ขอบคุณครับ 200 แม่นบ่
จ้า จ่ายมา 200
ขอจ่าย 200 เนาะ โอเค ไปหาเงิน 200
เหลือหกชุดค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้ำนะครับ พี่ทับทิมกรอบ ชุดสามใบ ได้แล้วครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
จากจะจ่าย 400 เหลือ 200 นะคะ จ่ายได้ 200
โอเคครับ เดี๋ยวเงิน 200 แม่ยายปวงก่อนบัดนี้
โอเคค่ะ
อ้าว มันๆ เด้อ ถืกนำเพิ่นจักงวดได้เถอะ เฮฮาหลังฮ้าน มื้อนี้ย่างมาได้ลอตเตอรี่ 200 ยืมเงินได้ 200 โอ้ กินข้าวกับไผล่ะ กินข้าวผู้เดียวนี่บ่นี่ จานดำนี่
มาเด้อ ตอนนี้เด้อ ชุดสามใบจาก 400
200 พะนะ สามใบจ่าย 200 พะนะ ก็เลยเอาซะ สนับสนุนกันไป พอดีเพิ่น ฮะ พี่ทับทิมกรอบเราออกให้ปลายมัน ปกติเท่าไหร่ยาย สามใบนี่
ปกติ 400
400 แต่ว่าได้จ่าย 200 เอ้ย จ่ายครึ่งหนึ่ง
เหลือหกชุด
เอ้า
ตอนนี้เหลือหกชุด
ไปแม่จานดำ 200 โอ้ย เฮ็ดบ่เป็น <laughs> จานดำเฮ็ดบ่เป็น เฮฮาหลังเวทีได้ลอตเตอรี่สามใบ สามใบ 200 ว่าซั่น ไปเอา
ของพี่อะ
สามใบ 200
หันหน้ามา ว่ามันหันหลัง
เว้ย
สามใบ 200 มันเคยมีอยู่ติ อันนั้นเพิ่นออกซอยครึ่งหนึ่ง
ผู้ใดออก
พี่น้ำทับทิมกรอบ เล่าอัน อิหยังก็เล่าอัน ปีใหม่ไทย เราก็เลยให้โชค เอา ถือเงิน 200 ไปเอาได้เลย ลอตเตอรี่สามใบ 200 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ <laughs> สามใบ 200 พี่ทับทิมกรอบเราหัก เอาเราออกให้ 200 มันก็ 400 นั่นละ โอ้ กินอีกแล้ว พ่อลูกเนี่ย โอ้ย ย่างเข้ามาพ่อกินอีกแล้ว สองพ่อลูกนี่ มันยังคือต่อกันปานรถไฟแต่ซุ่มนี่ โอ้ย เฮฮาหลังเวทีอีกแล้ว ต่อกันไปปานรถไฟ สามใบ สามใบ 200 พี่ทับทิมกรอบออกให้ 200 ไปเอาแม่ มีเงิน 200 ปะ <laughs> เออ เอา ได้หยังกินละเฮา ตำบักหุ่ง
แกงฟักทอง
แกงฟักทอง
แล้วก็ผัดกะเพราของ
ผัดกะเพรา
แม่พวง
เอา ดึกดึกดึก หาเงิน 200 ไปให้แม่ยายพวงก่อนบัดนี้ เฮฮาหลังเวที ก๊อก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  บุกเต็นท์ก่อน โอ้ย นี่เด้ นำหาอยู่ นางเอกยาวข่อยอยู่นี่ตัวนี้ นางเอกจ่อยก็อยู่นี่ กำลังเขียนหน้าอยู่ ได้ลอตเตอรี่มา สามใบ 200 แม่ยายพวง นี่เด้ นี่ มันๆ ปังๆ โอ้ เต็นท์นี่ก็เป็นตาอยู่แต่ว่า กูน่ะ สูทหอยเต็มทีบเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบุกเต็นท์นางเอกไห้ นางเอกยาว เออ แล้วก็นางเอกตาล โอ้ บ่ได้แต่งหน้านำหมู่บ่นี่ วันนี้เข้ามานั่งเล่นกับน้องยาว <laughs> บ่ทันได้แต่งหน้านำหมู่อยู่ค่ะ แต่อันนอนอยู่ โอ้ น้องบ่สบายติ กินยาหรือยัง พักผ่อนเยอะๆ กินยา ทานข้าวด้วย มันบ่เซา ฉีดยาเลย ไปคลินิก ไปคลินิก ฉีดยาเลยลูก หาย ยามนี่ยามคนเป็นไข้ ยามนี่ยามคนเป็นไข้ มานำกันแม่นบ่นี่ เอาน้องมานำแม่นบ่ เออ เอา จักพากันไปฉีดยาเด้อ คันบ่เซา ไปเลาะเฮฮาหลังฮ้านก่อน บ๊ายบาย หายไวๆ นะลูก ซุปเปอร์ยาวเป็นไข้ ซุปเปอร์ยาวข่อย ไป หาเลาะก่อน เฮฮาหลังฮ้าน เต้นแดนเซอร์กำลังแต่งหน้าสนั่นเฮ้ สวัสดีสงกรานต์เฮ้ สวัสดีสงกรานต์เด้อเฮฮาหลังฮ้านมาอีกแล้วกับรายการใหม่หลอยชาแนลเฮฮาหลังฮ้าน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  <laughs> ม่วนหลายม่วนหลาย ทางด้านเรื่องเวทีก็กำลังเตรียมกันอยู่เฮ้ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีสงกรานต์เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์สวัสดีสงกรานต์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์สวัสดีสงกรานต์ เฮฮาหลังฮ้านมาในม่วนหลาย เทิงได้โชคความ สาธุเด้อถือกน้ำเพิ่นในเด้อลอตเตอรี่นี่เด้อ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีหลังฮ้าน สวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้นำทีมงาน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่พี่น้องป้องไปใช่แล้วนักร้องของดิฉัน
ทุกคน รออยู่
รออยู่
รออยู่แป๊บเดียว
ครับครับครับ
กำลังสร้างงานหมด
ครับ
เปิดเพลงใหม่
ครับ สวัสดีปีใหม่ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านมันหมานเฮงๆปัง
เช่นกันเช่นกัน
ครับผม
เช่นกันครับ
นี่มาแล้ว ลูกสาวหล่าวังเว้นนี่เห็นแล้วเด้คลิปก่อนนี่เห็นแล้วบาดนี่มาทั้งแม่ทั้งพ่อเลยบาดนี่ทั้งน้องพร้อมสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าลูกสาวนี่ถือพิณมาพร้อม แน่นอนเลยบาดนี่ ได้พิณมาพร้อมทั้งสิร้องเพลงทั้งสิซอยพิณพร้อม โดยอาจารย์ซอเกษตรวิสัยกำลังนั่งให้ความรู้น้องอยู่
มาชมมาชม
มาชมมาชม
เป็นผู้ชมวันนี้
โอเคครับฝากอาจารย์โฆษกด้วยนะครับ
กำลังใจกำลัง
จ้าโอเค เอาเฮฮาหลังฮ้านพี่น้องพาไปเบิ่งหน้าฮ้านในบัตรนี่สู้ๆลูก นี่ยินดีต้อนรับสู่เพชรลำเพลิน นี่เอาเจ้าหน่อยปะติ้งหน่องติ้งหน่องเจ้าหน่อยดูให้ฟังเสียงเจ้าบาทกันนะไปจังไหนเนาะเอาเสียงสดเสียงสด เออเสียงสด
บ่ได้ว่าจะคือสิฟังก่อนหมู่แท้
บ่ไล่พิณไล่พิณไหมต้องข่อยมันต้องเร็ว ข่อยแล้วงานสด เอามาลูกมา บ่มีเสียงบ่ลูก มันเป็นพิณไฟฟ้าอ๋อบ่ไปทางสัตว์บ่ฟังบ่ได้ฟังจ่อย บ่ได้ฟังจ่อยเอาเบิ่งมือเอาเบิ่งมือเอาไล่เบิ่งดู เอาไล่สเกลไล่สเกล โอ้พิณไฟฟ้าเอาละเอาละเอาไปโชว์หน้าฮ้านนี่
เอาคลิปก่อนหมู่เขานั่งเฝ้าอยู่
เอาไปโชว์หน้าฮ้าน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับ ให้น้องได้เข้ามาอยู่ในสังกัดเพชรลำเพลินนะครับได้มือพิณเพิ่มอีกผู้หนึ่งโอ้ยสุดยอดเลย เอาเบิ่งแย่งซอยกันได้อพี่น้องเฮาเด้อนะครับเบิ่งแย่งซอยกันนะครับเดี๋ยวมื้อแลงอีกจักหน่อยเพิ่นสิไลฟ์สดทางเพจ ทาง YouTube ของช่องเพชรลำเพลินเฮาเดี๋ยวจังถาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอา มาเบิ่งทางหน้าฮ้านดูว่าเป็นจังไดหน้าฮ้านเฮาโอ้คนหลายแหละตัวหน้าฮ้านนี่ พี่น้องมาปูสาดปูเสื้อจองทาเต็มเบิดแล้วครับผม นี่ ปาดปาดปาด หน้าฮ้านเฮาเป็นจังไดไฟสว่างแสงสวยดี แหม หน้าเวทีเรา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หน้าเวทีวันนี้นะครับ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรนะครับผม โอ้ย มาตองแต่หน้าฮ้านเลยเนาะ บัดนี้เนาะ อีพ่อเนาะ นี่ จังซี่ล่ะ มันจังเห็นชัดเจนเนาะพ่อเนาะ นั่น แจ๋ว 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 เออ มันจังได้เห็นหน้าฮ้านชัดๆ เลยเฮาบัดนี้ อ้าโธ่ ครับพ่อ เอา เตรียมการ เตรียมการ จักหน่อยก็ได้ลำแล้วครับ ม่วนๆ นำกันมื้อแลงเฮา สาดเต็มเดิ่นละพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่เมื่อคืนเฮาลำอยู่อำเภอบัวใหญ่ โคราชนะครับ มื้อนี้เฮาก็เดินทางมาทางพี้นะครับ มื้อนี้ก็ปักหลักปักฐานกันอยู่อำเภอโนนสะอาดนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อกมลาไสย โอ้ แม่ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแท้แม่ ป๊าด ซื้อมาแต่ไสเนี่ย ว้าย ป๊าดโธ่ อีแม่ตำบักหุ่ง อยู่หลังฮ้านก็ตำบักหุ่งคือกันแม่เอ๋ย แซ่บคือกัน ตำกินเองไผเองมันเลย <laughs> จ้า จ้า เอาเลยแม่ เอาเลยครับ ลูกกินแล้วครับแม่ ขอบคุณครับ จวดจวดเฮามื้อแลง ครับผม หน้าเวทีพี่น้อง อีพ่ออีแม่ก็มาจองสถานที่หม่องเบิ่งหมอลำแล้วมื้อแลงนะครับ อากาศก็กำลังสิเย็น อากาศร้อนๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ พัดลม VIP มี VIP ผู้ละอันอยู่ดอก <laughs> นี่ VIP ฮ้อนแน่จักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย เอาหลายยังวะ ขออย่างเดียวอย่าเห็มลงมาเด้อสะดอก คันมันฮ้อนปานนี้ คันเห็มลงมานี่จบเกมเลย หมอลำบ่ได้ลำเลย เพราะฉะนั้นบ่ให้มีฝนเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับ นี่ครับ เดิ่นวัดเพิ่นกัดกว้างใหญ่อยู่ พี่น้องเฮากับปูสาดปูเสื่อเต็มแล้วล่ะ บรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีนะครับ เอา ทีมงานเราก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วแหละนะครับ เหลือติดผ้าหน่อยนึง อ้าว โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เฮฮาหลังเวทีหน้าเวทีครับ ขอบคุณครับ